ของเขาบ่ได้อยู่บ้านเลยบ่ได้ซ่อมก็ เจ้า
อ่ะต่อไปเป็นท่าฟ้อนเล็บนะเจ้าฟ้อนเล็บเป็นสิบสามท่าเนาะเอาฟ้อนเอาฟ้อนเต็มเนาะถ้าเขาฟ้อนบวงสรวงเขาก็จะตัดท่าเราก็จะได้รู้เองอ่ะเริ่ม ถ้ารอจะจีบเสือลากหางเนาะก้าวขวาไปข้างหน้า วาดมือไปแล้วก็ไหว้ ไม่ต้องต่ำเอาประมาณนี้เพราะสวแค่ขาไม่ดีขาจะสั่นนะแล้วก็ดึงขึ้น อันนี้ท่าฟ้อนเล็บนะคะของแม่ครูบัวเรียว รัตนมณีพรศิลปินแห่งชาติจังหวัดเชียงรายนะคะถ้าเริ่มเป็นท่าวันทาก้าวขาเราจะรำสองทิศนะซ้ายขวานะไปท่าที่หนึ่งออก หนึ่ง สองปล่อยมือสามไหว้ สี่ขวาออก ห้าซ้ายชิดแล้วเดี๋ยวก็หมุนกลับหลังหัน หนึ่ง สองหน้าตรง สามบิด สี่ซ้ายออก ห้าขวาชิด ต่อไปเป็นท่าบิด ท่าบิดบัวบานมือซ้ายจะอยู่ล่างก่อนนะคะก้าวหนึ่งครั้งบิดหนึ่งครั้งนะคะไม่ได้บิดวนนะคะเอาย่อนับหนึ่งซ้ายจีบล่าง ย่อ นับสองหน้าตรง ย่อนับสาม หัน ย่อนับสี่ขวาออก ย่อนับห้าซ้ายชิด ย่อ หนึ่งกลับย่อ สองย่อ สาม ย่อ สี่ ย่อ ห้า ท่าต่อไปเป็นพรหมสีหน้า ก้าวซ้ายเป็นย่อ หนึ่งเอามาประสานหน้าย่อสองจีบสอง ย่อสามขึ้น สาม ย่อสี่ขวาออกย่อห้าซ้ายชิด แล้วก็กลับไปค่ะ กลับไปอีก กลับหลังไปท่านี้นะไปท่านี้นะย่อ หนึ่ง ย่อนับสองย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้าต่อไปเป็นเสือลากหางข้อมือลงย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้าแล้วกลับไปย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปก็ขึ้นท่าขาลาเพียงไหล่นะคะ หงายจีบซ้ายนะคะย่อนับหนึ่ง ย่อนับสองจังหวะสามให้ครบย่อนับสามปล่อยจีบมือขวาย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปขาลาเพียงไหล่เปลี่ยนมือนะคะ ย่อนับหนึ่งเอามือซ้ายมาจีบย่อนับสอง ย่อนับสามจังหวะสามปล่อยจีบซ้ายย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปจะเป็นนางระเวงนะคะเอาจีบซ้ายมาผ่านหน้าย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้าต่อไปเปลี่ยนข้างนางระเวงนะคะย่อนับหนึ่งเอามือขวามาผ่านหน้าย่อนับสองจังหวะสามปล่อยจีบย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อยกวางห้า ต่อไป นางระเวงเสร็จแล้วก็จะเป็นสอดสร้อยมาลานะคะเอามือซ้ายที่จีบส่งหลังมาจีบผ่านข้างหน้าของเรา แล้วก็หดมือขวาลงมาจีบที่สะดือนะคะ อาไป ย่อดึงจีบหลังมาหนึ่ง ย่อนับสองจังหวะสามปล่อยจีบซ้ายนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปเปลี่ยนมือสอดสร้อยนะคะเปลี่ยนมือจีบมือซ้ายมาจีบ สะดือมือขวาขึ้นตั้งวงนะคะย่อนับหนึ่งค่อยๆปล่อยมือย่อนับสองจังหวะสามปล่อยย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปจะขึ้นเป็นท่าพักนะท่าพักก็คือ บางสุริยาให้นับสามจังหวะสี่ให้ลงนะย่อนับหนึ่งก็ให้ดึงจีบไปย่อนับสองปล่อยเลยย่อนับสามแล้วก็ลงย่อนับสี่ลงมาเสือลักหางย่อนับห้าแล้วก็กลับย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปจะเป็นท่าเมขลาล่อแก้วนะคะ ให้พลิกมือซ้ายหงายไป หงายแล้วก็จีบมือขวาผ่านหน้า แล้วก็ตั้งมือซ้ายไว้ แล้วก็ดึงให้ตรง จังหวะสามเราจะดึงตรงนะคะ จังหวะสามเราจะดึงตรง อ่ะ เสือลากหางไว้ ย่อนับหนึ่งหงายมือซ้าย ย่อนับสองค่อยๆพลิกมือ ย่อนับสามดึงให้ตรงเลย ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปแม่ขลาล่อแก้วเปลี่ยนมือก็ ย่อก็คือปล่อยปล่อยมือที่จีบออกมา แล้วเอามือด้านนี้จีบผ่านหน้ามา แล้วก็ดึง เมื่อกี้ได้อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยจีบพร้อมกัน ปล่อยจีบพร้อมกับจีบพร้อมกัน ย่อนับหนึ่ง ตอนนี้ก็ต้องจีบแบบย่อ นับสอง ย่อนับสาม มันจะต้องสำเร็จตรงสามต้องถ้าต้องพร้อมเนาะอ่ะไป ย่อนับ ปล่อยด้านนี้นะ ย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อสามดึงตรงสาม ย่อนับสี่ ย่อชิดห้า เมขลาล่อแก้วแล้วก็ต้องเป็น รามสูรขว้างขวานเนาะ รามสูรขว้างขวานก็ปล่อยปล่อยจีบซ้ายก่อน ย่อนับหนึ่ง แล้วก็ หงายจีบขวาแล้วตั้งมือซ้ายนะคะ ตั้งข้อศอก ขวานมีขวานขวานจะรามสูรจะขว้างขวาน หงายไว้ข้างหน้าอย่างนี้อย่าเอาไปข้างๆเพราะว่า เพราะว่าเพื่อนยืนมือเราจะไปเกี่ยวกันเขาก็เลยให้อยู่ข้างหน้าเราเกี่ยวกันข้างหน้าโอเค ตอนนี้เราอยู่แบบนี้นะ ปล่อยจีบซ้ายก่อนนะย่อนับหนึ่งแล้วเอามือขวาผ่านหน้าย่อนับสอง ย่อปล่อยจีบขวาสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้าอันนี้เราเรียกว่าอ่า รามสูรขว้างขวานนะคะ ต่อไปก็ จีบซ้ายเข้ามาข้างหน้า จีบแล้วก็พลิกมือนี้ปุ๊บ เปลี่ยนมือนะคะต่อไปเป็นท่าเปลี่ยนมือรามสูรขว้างขวานนะตอนนี้เราอยู่แบบนี้นะคะ จีบมือซ้ายเข้ามา พับจีบ ก่อนจะไปพับจีบซ้ายก่อนจีบซ้ายมาเลยดึงมา มือขวาผ่านหน้าปุ๊บ แล้วก็หักข้อศอกซ้ายนิดนึงก็จะเป็นเปลี่ยนมืออ่ะไป ย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสามปล่อยจีบซ้ายสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปจะเป็นท่าพิสมัยเรียงหมอน อ่า เป็นท่าที่จีบสองอันตั้งนะคะเราจะ คว่ำจีบ หงายมือซ้ายไว้ก่อนนะทีนี้เราก็จะคว่ำ จีบผ่านมา แล้วก็ดึงขึ้น เป็นแบบนี้เอาจีบเข้าหาตาเรา จีบที่ตาจะไม่ออกไปข้างนอกนะอ่าจีบเข้าตาเราจีบตาเราไว้ สังเกตว่าจะจีบตาเราไว้เนาะมือนี้ตั้งนะ อ่ะเมื่อกี้เราอยู่แบบนี้ใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้เราจบตรงนี้ก็เป็นที่สมัยเรียงหมอนนะ อ่าย่อนับ หนึ่งอันนี้คือจีบจีบเข้ามาก่อนนะ ครูจะจีบแบบนี้นะ หงายแบบนี้ คว่ำมือ พอหงายแบบนี้ปุ๊บตั้งเอาปลายนิ้วไปข้างหลังเอาหัวแม่โป้งไปข้างหน้าแล้วก็พับจีบลงมา แล้วก็วน ปึ๊บ เมื่อกี้อยู่อย่างนี้นะ
ค่ะ แล้วก็
พลิกมือไปข้างหลัง
อ๋อ
แล้วก็จีบลง
ข้างหลัง ลง
ก็ผ่านมา แล้วก็ดึงตึ้ง ดึงขึ้นไปที่เดิมดึงขึ้นไปที่เดิมนี่แหละอ่ะเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะอ่ะลองดูนะ ไป ย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้าต่อไปก็จะเปลี่ยนมือเนาะ เปลี่ยนมือจากจีบนี้เอามือนี้จีบบ้างก็หงายจีบซ้ายไปเลยแล้วก็จีบขวา ขึ้นมาแทน อ่าขึ้นมาตั้งแทนเมื่อกี้อยู่อย่างนี้นะหงายไปแล้วก็จีบขวาขึ้น แค่นี้เอง เอาใหม่ ปล่อยจีบซ้ายแล้วก็จีบขวาแทน พลิกมือมา ขึ้นอ่าไป ต่อลองดูนะคะย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า โอเคเป็นท่าสุดท้ายแล้วต่อไปท่าชะเง้อนะคะท่าสุดท้ายจะเป็นชะเง้อ หดมือลงมาจีบรวมกัน นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสามเอามาตั้งไว้ข้างหน้า ไปให้จบเนาะอันนี้เป็นเรียกว่าชะเง้อนะคะ อ่ะ ออกเท้าซ้ายพร้อมกับจีบรวมกันเลยนะย่อนับ หนึ่ง ย่อนับสองปล่อยจีบเลยย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับ ห้า ต่อไปก็เปลี่ยนมือชะเง้อเปลี่ยนเป็นมือขวาไปชะเง้อข้างหน้าบ้างเอามือซ้ายไปจีบส่งหลังย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสาม ย่อนับสี่ ย่อนับห้า ต่อไปจะเป็นท่าจบแล้วนะขึ้นเป็นอ่า ปังสุริยานะคะ เอามาจีบรวมกันหงายจีบขึ้นย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสามแล้วก็ค่อยๆลงไปเสือลากหางเหมือนตะกี้ อ่าเราเตรียมจบนะอันนี้เมื่อกี้เราท่านี้นะ แล้วก็เอาจีบ มาหงายจีบรวมกันนะ เอาหงายนะคะ ย่อนับหนึ่ง ย่อนับสองจะเป็นท่าจบแล้วนะคะนับสามเอาลงย่อนับสี่ ย่อชิดห้า ต่อไปเป็นท่าจบเราจะไม่หันไปด้านนู้นแล้วนะคะเราจะหันมาด้านตรงนะคะออกห้าเก้าย่อนับหนึ่ง ย่อนับสอง ย่อนับสามออกซ้ายอีกทีย่อนับสี่ ย่อวางห้า บิดกระบาลสามครั้งเอียงตัว หันหน้าไปทางซ้ายก่อนเอียงอย่างนี้นะคะ เอามือขวาไว้ล่างนะคะ อ่ะ หนึ่งมือขวาไว้ล่างนะมือซ้ายหงายนะคะต่อไปเปลี่ยนมือซ้ายจีบบ้าง สอง มือซ้ายจีบมือขวาตั้ง อีกครั้งหนึ่ง สาม แล้วก็ไหว้ จบแล้วก็ดึงมือมา จะจบก็ก้าวขวาไปเหมือนครั้งแรก ไหว้ แล้วก็ถอนมา จบแล้วค่ะฟ้อนเล็บนะคะ